ศาลเจ้าแม่กอเหนี่ยวจังหวัดยะลาอัญเชิญองค์พระจำลองทุกองค์ออกแห่รอบเมืองยะลาในงานประเพณีสมโภชแห่พระลุยไฟ ประจำปี 2566 อนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีครับ นายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานอัญเชิญองค์พระจำลองออกแห่รอบเมืองยะลา ในงานประเพณีสมโภชแห่พระลุยไฟประจำปี 2566 โดยมีนายธราวุฒิช่วยเกิดปลัดจังหวัดยะลา นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา นายยุสินจินตภากร รองนายกเทศมนตรีนครยะลา นายจักริดธัญคุณากรสกุล ประธานมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลา ส่วนราชการภาคเอกชน และประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก หลังจาก 2 ปีที่ไม่ได้ประกอบพิธีแห่องค์พระรอบเมือง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักครับ
ทั้งนี้ค่ะเมื่อประตูศาลเจ้าได้ฤกษ์เปิดเวลา 9:10 น.ศิษยานุศิษย์ก็ได้ร่วมกันหามเกี้ยวเชิญองค์แม่กอเหนี่ยว เจ้าแม่กวนอิม และองค์พระศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าออกแห่รอบเมืองยะลา พร้อมทั้งจุดประทัดนำองค์พระนะคะออกแห่ไปยังร้านค้าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยรอบเขตเทศบาลนครยะลา เพื่อให้ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนได้กราบไหว้สักการะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว นอกจากนี้ค่ะยังมีการอัญเชิญองค์พระเข้าบ้าน เพื่อช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล และสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านเรือน เหลือไว้เพียงสิ่งที่เป็นมงคลและความสุข ส่วนในช่วงของช่วงค่ำนะคะ จะมีพิธีลุยไฟที่บริเวณหน้าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวยะลาค่ะ จึงขอเชิญชวนนะคะ ประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียง ร่วมชมพิธีดังกล่าว พร้อมเที่ยวชมงานประเพณีสมโภชแห่พระลุยไฟ ประจำปี 2566 ตั้งแต่ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ